มีมีอันนี้ด่างอีกแล้วอีกอย่างก็กวกมกดมรกตด่างด่า,ดางเหลืองด่างเหลืองโอ้ยงามงามงามด่าง,งตน้นน้อยอันนี้จะเป็นต้นนี้สีดำอันนี้จะเป็นต้นเออตัวนี้ด่างอันนั้นกวกอ่กวกด่างเหลืองวกด่างเหลืองเออกวดตัวใหญ่ขนาดนี้ใส่เวลาอยู่ประมาณสองปีหรือเล่าแบบนี้ โอ้สองปีพนะุ่น่ะซื้อมาใบเดียวซื้อมาใบเดียวสองปีพุ่นได้บระธรรมดาขายเท่านไบ้ไหมไม่ขายเหรโอ้ตัวน,นี้บ่ขายเลยตัวตน,นี้ได้ยังไงเขาเอิ้อนยังอันนี้อันสิอัน,นอันน,อนี้เกาะเพื 40, ่อนคนนี้วะกิโลอันกิโลดาเขาเป็นเรียนซื้อนะพิโลดาพิโลแดง อันนี้อันนี้เขาเอิ่อต้นนังควักด่างจ้ะเออควักไปควักไปโดไปพด่างกมโพด่างเหลืองสวยขนาดไหนมาถึงน้ำห่อนลวกเขาจะเพี้ยนเพี้ยนกิมาถึงน้ำห่อนรั่วแล้วมันด่างนี่นี่นะปกบอลนี่เหนียวนี่เขาเอื่อนยางนี่ตัวนี้ปปน,น,น,นี่ตัวนี้เท้าลำไส้เออตัวนี้เด้อ ตัวไหนวะอันอะไรวะเล่มสือแน่เล่มขายลสื่อเลมสืตัวนี้เด้เอิยนมายังนี่ตัวใหญ่ๆตัวไหนเจออันกาะเกล็ดอือนี่ตัวนี้เป็นลูกไม้ตัวนี้เห็นหมูชื่อมาแต่ไทยตัวนี้จะเป็นเรียนหลวงมีตัก๊กมีกก๊อน้อยๆน้ำแหดงเรียนหลวงเรียนหลวงเรียนหลวงอ๋อเรียนหลวงนี่ถักทองเหม็นถักทองเหม็น คือว่าเมนเราเมนแห้งว่ะซื้อทาทั้ทงเมนตับตับเพื่อนว่าแจ็คตับวิเลซอนตับวิเลซอนอ่ะต้นนี้มันคือด่างมันม่อยู่น้ำกันกว่ะเ้ตนต้นอะไรสายฟ้านต้อนอาจจะเป็นอันอนีจะคือบนแง่อ่าอันนี้ก่อนเดี๋ยว่ทางว่าตึกอับเลยต้นบนแง่เดี๋ยวไปเอาอันสื่อมาแบบหนึ่งนี่เลยต้นนี้ฮะดื่มสื่อกันแต่ต้ไม่สื่อนะแต่ลืมแต่ต้นนี้อาจจะเป็นอันนะอันอันอยากลืมแล้วก็ลืมอันอน่ะ รัตนศิลป์รัตนศิลป์ตัวน,นี้จะเป็นอันนะพรเจ้าสัว,สวแต่มันมันรุดด่างละมันรุดด่างมันไปติดกันเบิดเลยต้องมาปลูกกันไก่กัน,กนโพดตัวนี้สิเป็นอันนั้นอันน่ะมันมีร้องเพชรอือมีเรืตัวนี้ไกลไกลนี่ดิตัวน,นี้กางงามเป็นลูกไม้ตัวนี้ลูกไม้ใส่ในพันเลยลูกไม้ลูกไม้ตัวนี้กัเป็นบทโน้นเนี่จะเป็นลูกไม้ตัวนี้อืมมเหือนกันตัวนี้นางรักสด เออนางลาศจะใบแหลมๆนะนี่เออนางลาสดจะแบบนี่ใบแหลมงามนั่นนี่ตัวนี้นกพะก้าวสวยนกพะก้าวสวยมากตัวน่าจะเป็นอันจำสื่ออะไรกันสื่อๆอยังวะเออต้องใส่น้ำให้มันเน่อยนี่บ้างใส่ห้องน้ำห้องน้ำเออต้องใส่ห้องน้ำนั่นนี่ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้คือกานตัวนี้ตัวนี้จะเป็นรักเอ้ยเด้ๆๆตัวนี้นี่ ตัวนี้ก็ะนังามอ่าตัวน่าจะเป็นอันน่ะอันนี้ก็อันน่ะบอนสีนางฟ้านางฟ้าเออนสวฟ้าเออชมสีต b, ัวน,น่ะ <På? S 1> พรมพิมานตัวน่ะเออตัวนี้พรมพิมานพรมพิมานคล้ายแต่ไม่คล้ายพรมพิมานอ๋อจับไม่เป็นคือใกล้ <spawn> s. <S อ๋ออืมแม่ตัวนี้จะเป็น,น,อ,น,นอ่าบอนสีนางฟ้าอ,นนอืมใช่ดีตัวนี้นี่แหละน,นี่ ัวนี้จะเป็นพรมพิมานพรมพิมานนะคะสวยมากสีสวยโอ้มันต้องเลยแส่นะมันสีไว้เนาะนี่แหละมันมาแสว่มันจะเปนงานมันมาพร้อนซื่นตัวนี้จะเป็นอันนาลีบุริภาอันนาบินี่ก็นาลีบุริพภานาลีบุริพภาแต่ยังหน่อยชมพูนี่ ตัวนี้ก็ด่างงามตัวนี้เป็นลูกไม้คือกันคล้ายๆออกคือแบบขนาดเลยสีรุ่งเลยอืลูกไม้ตัวไหนไงจักสื่อใช่ปะไปบังสื่อตัวนี้อยากใบหน่อๆเนาะใบหน่อๆแมนมักเป็นบังสืออะไ้แป๊บนึงนีหอมหมักตัวนี้นี่มักตัวนี้เป็นลูกไม้ตัวหนครับเป็นแบบมาเลเชียอันมาปั้นแนวเอานี่ตัวนี้ตัวนี้ก็สวยนะใบยาวๆนี ผืนเพาะพันธุ์ขายนะหมูหมูผืนเพาะพันธุ์ขาย no, นะอยู่เซโน่เนาะเพาะพันธุ์ขายรำไกรยนันมังกด ก็น่าจะเป็นอันแบบปลูกปลูกกันนั่นปลูกนอกสู้ก็ได้บนฐานมือสวยงามของการแต่ตอนนี้ขอเป็นบานยามา<ป>มันจะลงหัวตัวนี้อาจจะเป็นอันยอดลักเอยอดลักมัน <c oughs> ตัวนี้จะเป็นนางใหม่ต้นนนางใหม่อยอดลักนางใหม่ <c oughs> ตัวนี้เขากำลังปลูกกันนั่นปลูกปลูกกันนะใบใหญ่อยู่ตอนนี้แต่สองยามาแต่บนมันจะลงหัวลงสวยงามหมดเลยตัวนี้ก็มีสื่อเหมือนมันจะขึ้นหัวเออตัวนี้ก็งามเลยนี่ตัวนี้ก็สวยอัน ไก่สังมวนตัวนี้ไก่สัสนวนแต่ก็ต้นนี้ก็เป็นผู้ถาว์เผาเรือนหมดแล้วนะใบตัวนี้ผู้ถาวาเผาเรือนเลยผู้ถาวเผาเรือนอ่าเผาเรือนเอาใบตกเขียวๆมันสั่นไปสั่นเลยกับผู้ถาว์เผาเรือนใช้ตัวอะไต้นนี้เป็นอันนั้นปีกกินอลีอันนี้นะแต่มันลงหัวแล้วมันสวยเป็นไงอืมมันจะออกหัวแล้วอืมจะลงหัวจะออกหัวแล้ว อาตะลืสีขอมาบุีตติดเลยบ่ะลือสีนะอันนั้นเมาอีสานรเลาพาลโซผพาลโซเขาใส่ในหาอาหารม,มันไต่ขึ้นนัน่นก๊กเซาเออมันสวง,งามใบมันสง,งามฝตใหไงอยู่ใหนไงมันใหญ่ยี่ในเออตวนีมีขาวนะ ตัวนี้พอเดบอลาบัตก็ไหนตัวเนี้ยมันไก็ขี้ร้ายแล้วเป็นเบอร์มาร์กเบอร์มาร์กด่างไปมันจะด่างเลยนะแต่ตัวนี้โบได้ตัดตัวเขียวออกมันก็เลยเห็แต่ไมันเป็นตัวเขียวแล้วยมาเป็นตัวด่างเป็นแบบนี้สกี้มันจะด่างงามใช่ไหมตัวงามขายมันโดนจังตัวนี้บลูสวยล์หคือบลูเพอรอีกสื่อน่ะมันเพาะ์สื่อกระถางัไม่ได้ขายอีกอย่างนึอืมสีผมงามมันจะด่างด่างตัวนี้งามเอาไ้โซดาแต่คนนี้บลูสเวล์นั่นแหละบลูสวย์แหละตัวบลูบลวสเวล์มัน